Welcome back to RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าแบบ SUV ที่พัฒนาไปไกลที่สุดจากประเทศจีน รุ่นที่ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างดุดันและพรีเมียมกว่าเดิม นี่คือ BYD Tang EV ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่มีชื่อเสียงเรื่องความแรง ความกว้างความปลอดภัยและความคุ้มค่า และในปีนี้มันกลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ประสิทธิภาพใหม่และความรู้สึกในการขับที่สามารถแข่งขันกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Tesla Hyundai Ioniq Kia อี วี เก้า หรือแม้แต่รถเยอรมันอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ได้อย่างสบายๆ ดังนั้นวันนี้เราจะพาคุณมาดูทุกอย่างแบบลงลึก ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรถรุ่นนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน BYD ได้ปรับโฉม Tang ใหม่ให้มีบุคลิกที่เฉียบคมทันสมัยและให้ความรู้สึกแพงตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ารถใช้เอกลักษณ์ Dragon Face ดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดแบบบางเรียวพร้อมเส้นไฟเลดพาดยาวเต็มความกว้างด้านหน้ารถ ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากในตอนกลางวัน และโดดเด่นสุดๆ ในตอนกลางคืนกันชนหน้าได้รับการออกแบบให้ดุดันขึ้น มีช่องระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ทำให้ลู่ลมมากขึ้นในความเร็วสูง มองจากด้านข้าง Tang ยังคงความเป็น SUV ที่แข็งแกร่งและมีมัดกล้ามเส้นสายบนตัวถังยาวและคมชัดซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วหรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วในรุ่นท็อปมือจับประตูเป็นแบบฝังเรียบกับตัวรถ เพิ่มความล้ำแบบรถ อี วี แท้ๆ เส้นโครเมียมบริเวณขอบกระจกช่วยเติมความหรู และสีตัวถังรุ่นใหม่อย่างแดงเข้มหรือขาวมุกเพิ่มความโดดเด่นให้รถรุ่นนี้ดูพรีเมียมกว่าเดิมมาก ด้านท้ายของรถก็สวยและสมัยใหม่ไม่แพ้ด้านหน้า ไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างช่วยให้รถดูมีเอกลักษณ์ ช่วงท้ายมีเหลี่ยมมุมที่ลงตัวสปอยเลอร์หลังคาและกันชนท้ายทรงเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา ทุกอย่างดูลงตัวแบบรถยุโรปเลยทีเดียว ต่อกันที่สมรรถนะปี สองพันยี่สิบห้า Tang EV มีให้เลือก สอง แบบคือมอเตอร์เดี่ยวแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และมอเตอร์คู่แบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งรุ่นที่แรงสุดคือรุ่นมอเตอร์คู่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ประมาณ สี่จุดสี่ วินาที ซึ่งเร็วมากสำหรับ SUV เจ็ด ที่นั่งแบบครอบครัวส่วนรุ่นมอเตอร์เดี่ยวกำลังประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าขับดีนุ่มเงียบ และเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ไฮไลท์สำคัญคือแบตเตอรี่ Blade Battery อันโด่งดังของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทานทั้งปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแบตเตอรี่ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระยะทางวิ่งประมาณ หกร้อย กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี หรือใช้งานจริงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับเส้นทางและรูปแบบการขับ นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ฟีลลิ่งการขับดีขึ้นกว่าเดิมพวงมาลัยมีความแม่นยำขึ้นระบบกันสะเทือนนุ่มกว่าเดิมแต่ยังคงคุมตัวรถได้ดี เสียงลมและเสียงถนนถูกลดลงจนรู้สึกได้ รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถปรับแรงบิดตามสภาพถนนได้อย่างฉับไว ทำให้มั่นใจแม้ในทางลื่นทางเขาหรือเวลาเร่งแซงบนความเร็วสูงความนิ่งและสมดุลของรถรุ่นนี้อยู่ในระดับที่คู่แข่งต้องระวังเลยทีเดียว พอเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้ามาในรถยุโรปพรีเมียมมากกว่ารถจีนยุคก่อน วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch หนังคุณภาพสูงและโครเมียมเงาแบบหรูหราแผงคอนโซลหน้าออกแบบให้เรียบและล้ำสมัย หน้าจอกลางแบบหมุนได้ สิบห้าจุดหก นิ้วยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ BYD และตอนนี้มีความคมชัดกว่าเดิมลื่นกว่าเดิมและตอบสนองเร็วกว่าเดิมสามารถหมุนเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้ตามการใช้งาน หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลด้านหน้าก็ออกแบบใหม่ มีกราฟิกคมชัดและปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความชอบ พวงมาลัยทรงสปอร์ตจับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ทั้งความเร็ว ระบบเสียง และฟีเจอร์ช่วยขับขี่ Tang ปี สองพันยี่สิบห้า เป็น SUV เจ็ด ที่นั่งเต็มรูปแบบแถวหน้าและแถวกลางนั่งสบายมากนุ่มรองรับสรีระดีส่วนแถวที่ สาม เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก ทำให้มันเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริง พื้นที่ภายในกว้างขวางไม่อึดอัดมีพื้นที่วางขาและที่วางศีรษะเยอะมาก หลังคาซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งทำให้บรรยากาศภายในดูดีและนั่งสบายในทุกการเดินทาง ระบบเสียงจัดเต็มด้วยลำโพงระดับพรีเมียม สิบสอง ตัวรองรับการชาร์จไร้สาย เอ็น เอฟ ซี Key ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารและระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิมมาก ด้านความปลอดภัยก็อัดแน่นทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และฟีเจอร์ใหม่อย่างภาพมองใต้ท้องรถแบบ สาม มิติ พื้นที่เก็บสัมภาระก็ยอดเยี่ยมเมื่อพับเบาะแถว สาม ลงจะได้พื้นที่หลังรถที่กว้างมาก สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหลายใบ หรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้แบบสบายๆ ด้านราคา BYD Tang EV ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทแล้วแต่ตลาดและสเปคที่เลือกส่วนรุ่นท็อปอาจขึ้นไปถึง สอง ล้านกว่าแต่เมื่อเทียบกับพลัง ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเทคโนโลยีล้ำความเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งและคุณภาพภายในระดับยุโรปต้องบอกว่าคุ้มแบบหาตัวจับยาก BYD Tang ไม่ใช่แค่รถครอบครัวไฟฟ้าแต่เป็นการประกาศศักดาของ BYD ว่าพวกเขาเติบโตและพัฒนามาไกลแค่ไหน แบตเตอรี่ปลอดภัยกว่าเดิมแรงกว่าเดิมนั่งสบายกว่าเดิมและล้ำกว่าเดิมในทุกมิติและถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้า หรืออยากได้ SUV เจ็ด ที่นั่งที่แรงหรูและน่าเชื่อถือ BYD Tang ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆ นี่คือรีวิวแบบลงลึกของ BYD Tang EV สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชม RAH Auto Garage แล้วเจอกันในคลิปหน้า